สวัสดีจ้าพี่น้องวันมีดี story จ้ายายไฝจ้า มื้อนี้ยายไฝสิพาพี่น้องมาเอาหมากฟ็อกเทลจ้าฟ็อกเทลอันปาล์มหางกระรอกเนาะพี่น้องเนาะปาล์มต้นปาล์มนะจ้ะมันมากมันอ่ายายยายไฝสิอันลองเอาไปเฮ็ดอันหยังก็ เอาไปเฮ็ดอ่าหยังฮะ ลอยแก้วจ้าลอยแก้วลองเบิ่งเนาะจ้าแต่แต่มื้อนี้ยังบ่ได้เฮ็ดดอกจ้ามื้อนี้หามาเอาซะก่อนจ้ะมันเป็นพวงใหญ่โพดพี่น้องยายไฝกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเอาลงแบบใด ถ้าสมมติว่าเอาลง เป็นทั้งทลายเลยเนาะ มันไปถือกับต้นฟ้าทลายโจรจ้ะพี่น้องนี่ฟ้าทลายโจรมันมีนี่ จ้ะนี่ จ้ะ ถ้าแม่นเอาลงมาปุ๊บมันสิลงมาถือก๊อกน้ำแล้วก็ถือฟ้าทลายโจรมันสิ ต้นมันสิตายจ้ะพี่น้องเสียดายมันก็เลยยายไฟสิค่อยเลื้อยลงมาอันเทื่อละแซงเทื่อละแซงจ้ะ จ้ะ ให้กำลังใจยายไฟเด้อยายยายไฟยันบันไดล้มอยู่นี่ หาอย่างห้องเนาะ จ้าเดี๋ยวยายไฟสิตัดเอาลงเท่าละหน่อยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันถืออันฟ้าทลายโจรจ้า จ้า แล้วจะว้ายนะ จ้า ลงแล้วหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอย่างเกาะหนึ่งงั้ง อืม จ้าอ่ะ เอาลงเท่าละหน่อยเอาพี่น้องเอ้ยเอาลงถ้าจริงถ้าบ่มีอ่าก๊อกน้ำกับต้นอันนี้เอาลง เอาลงเบิดทลายแล้วก็ได้จ้ะ นะ เออ เคซิกแลต ห้างนกพี่น้องเอ้ย มันทำจ้าพี่น้องตัดลงมาแล้วจ้านี่ วันนี้ก็สิไปเมื่อไปปอกเปลือกได้จ้าแต่ยายไฟสิปอกให้ปอกให้เบิ่งมึงเด้อ มันกินได้ละบะ โอ้ยแก่พอดีกินพี่น้องเออเนี่ยนี่ นี่จ้ะนี่ พอดีกินเลยจ้านี่นี่ นี่นี่ มือยายไฟอยากดำเนี่ยเด้อจ้ะเนาะโมเป็นอย่างนั้นเนี่ย เฮาก็เฮาก็ขูดเอาอันนี้ออกจ้ะพี่น้องเนี่ยนี่
มันจะ มันจะคล้ายลูกชิดเนาะ
ฮะ
มันจะคล้ายลูกชิด
เออคล้ายๆลูกชิดนะพี่น้องคล้ายๆหมักหมักตาลนั่นแหละ นี่ นี่ ยายไฟซื้อเมื่อไปยังบี้ไปยังปุกกี้ มาได้ใส่ บ่นี่จ้ะ นี่ยายไฟแกะออกมามันมันคล้ายๆกันกับมะเงาะได้พี่น้องคือกันกับหมักลำไยเนาะเนื้อมันน่ะแต่รสชาติมันบ่คือกันจ้ะ
มันลูกตาลมันลูก
จ้ะ เหมือนเหมือนมักเหมือนมักมักลูกชิดแล้วก็เหมือนมักตาลผสมกันจ้ะ เดี๋ยวยายไฟสิกินกินได้เลยได้จ้ะ
นั่น ปาดปาดแกะออกมาตรงกลาง แกะออกมามันจะมีน้ำฉ่ำ
แซ่บจ้ะ
ๆมันจะมีน้ำฉ่ำๆ
จ้า ยายไฟสิเอา จ้ายายไฟสิเอาเมื่อแกะอยู่เฮือนจ้าแล้วจังยายไฟจังเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกนะจ้ะเนาะว่าสิเฮ็ดลูกตาลลูกอ่า ลูกฟ็อกเทลลอยแก้วแบบใดนะจ๊ะเนาะอ่าคลิปนี้ก็ขอฝาก เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ยายไฟเด้อ อืม ฟ็อกเทลฟ็อกเทลฟ็อกเทล ฟ็อกเทลฟ็อกเทลฟ็อกเทลจ้า อ่าขอบคุณอ่าพี่น้องพี่น้องชาวไทยทุกคนนะจ๊ะเนาะสปปลาวเด้อจ้ายายไฟก็มีพี่น้องอยู่สปปลาว ทางยุโรปและทางอเมริกาจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อยายไฟสิเฮ็ดเพื่อพี่น้องเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องฮักแพงพี่น้องคือเก่าเด้อจ้า ยายไฟหาปั๊บเป็นกระโมดเสียงสูงเด้อจ้าเสียงทุ้มยายไฟเฮ็ดบ่เป็นจ้า อันฝากพี่น้องอันสปปลาวเนี่ยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆอ่ะทั่วโลกทั่วโลกเลยจ้าเด้อทุกคนจ้าประเทศไทยประเทศอันอ้อมแอมทั่วโลกจ้า นอนรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน นอนถึงสะเนียนก็ขอให้ได้เงินล้านจ้า พี่น้องนี่นี่นี่จ้า จ้า นี่ อืม